สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series ค่ะ episode นี้นะคะหวานก็มีซีรีส์จีนดีๆ ที่ตอนนี้มา on air กันใหญ่เลยนะคะ ช่วงแบบว่าโค้งสุดท้ายแล้วค่ะ เพราะว่า 1 เดือนเท่านั้นก็จะสิ้นปีแล้วนะคะ เรื่อง Games of Wisdom ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นสายอ่านชอบอ่านภาษาอังกฤษสามารถจะไปหาอ่านได้โดยค้นหาคำว่า The Great Game ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวในนิยายต้นฉบับภาษาอังกฤษของเรื่อง Game of Wisdom นะคะ เรื่องนี้ได้คุณชินห้าวค่ะมารับบทเป็นซุนเหอผิงนะคะ บทบาทเข้มข้นมากๆค่ะ แล้วก็ได้คุณวันเฉียนนะคะ มาเล่นเป็นเฉียนผิงค่ะ ก็เป็นพระเอกนางเอกของเรื่องนะคะ นอกจากนี้แล้วยังมีคุณเทียนอี้ซึ่งก็เป็นตัวเอกอีกหนึ่งตัว รับบทเป็นตัวละครหลิวปี้ติ้งนะคะ หลิวปี้ติ้ง รวมทั้งยังมีดาราเจ้าบทบาทซึ่งพวกเรานะคะ จะแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นผลงานของเธอ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะ on air อยู่แค่ในแผ่นดินใหญ่ทางทีวีเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นคุณอารีนาจางนะคะ รับบทเป็นฉี่เฉียวหัวเอ๊ะฉี่เฉียวหัว เอ๊ะภาษาไทยดูจะ <laughs> ฉีเสี่ยวหัวแล้วกันนะคะ อ่านให้มัน ห่างๆจากคำว่าฉี่หน่อยแล้วกันนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะเข้มข้นมากๆเป็นเรื่องราวของมิตรภาพดีๆ เริ่มต้นจากดีๆของ 5 คนก่อน แล้วจากนั้นนะคะ พอทุกคนทำ business คือทำธุรกิจแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีความ มีชั้นเชิงมีเล่ห์เหลี่ยมแล้วล่ะ เพื่อที่จะให้ธุรกิจของตนเองนั้นรอดนะคะ เรื่องนี้จะมีทั้งหมด 40 ตอนค่ะ ก็จะ on air นะคะ วันที่ 5 on air เริ่มแรกคือวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็จะจบวันที่ 28 นะคะ มีทั้งหมด 40 ตอนค่ะ ก็ on air รัวๆเลยนะคะสำหรับแพลตฟอร์มที่ท่านสามารถจะหาชมกันได้ แต่หวานยังไม่เห็นในประเทศไทยนะ ก็จะมีที่ดากอนทีวีนะคะ มี Tencent Video เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น VTV Thailand เอามาไหมเอ่ย เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลนะคะ แชร์แอดหวานบ้างนะ พอดีแอดดูจากทางจีนนะคะ แล้วก็มีเจ๋อเจียงทีวีค่ะ หรือว่า ZJ TV นั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็ได้ director เป็นคุณจางลี่ แล้วก็ผู้ที่เขียนบทละครคือคุณโจเหมยเซินค่ะ ซึ่งเรื่องนี้บทละครค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เพราะว่าในนิยายต้นฉบับก็เข้มข้นมากเลยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับบริษัทที่ผลิตเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะกำลังจะล้มละลาย เพราะว่าการบริหารที่ไม่เก่งไม่เหมาะสมค่ะ ทีนี้พระเอกนะคะซุนเหอผิงผู้จัดการฝ่ายขายต่างประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็จึงต้องถูกเรียกตัวกลับมาด่วนเลยนะคะ เพื่อที่จะเข้า รับตำแหน่งผู้อำนวยการของโรงงานเครื่องจักรนี้แหละค่ะ ทีนี้นะคะการทำงานที่ต้องแข่งกับทุกๆอย่างเลยรวมทั้งการปรับตัวใหม่ของพระเอกของพวกเรานะคะ ก็ต้องสู้อย่างมากเพราะว่าจะต้องส่งออกไปให้ได้ค่ะ ส่งออกไปยังตลาดต่างประเทศให้มากๆเพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะ เอาเงินเข้ามาที่บริษัทแล้วก็ฟื้นฟูบริษัทนี้แหละค่ะมา Machinery Corporation นะคะ เขาก็สามารถที่จะนำโรงงานไอ้เครื่องจักรอันนี้เข้าร่วมกับทางหางโจวกรุ๊ปเรียกว่าหางจงค่ะ หางจงกรุ๊ปนะคะ ซึ่งหยางหลิวเพื่อนร่วมชั้นเรียนของเขาเนี่ยแหละค่ะ เคยเรียนมาด้วยกันเมื่อก่อนโน้นนะคะ ก็เป็นผู้ที่ดูแลรับผิดชอบงานทางด้านของการตลาดอยู่จากนั้นค่ะ พวกเขาก็เริ่มมีการแนะนำการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนขึ้นนะคะของ การร่วมทุนร่วมมือกันแล้วก็ทำให้มันพัฒนาขึ้นไปได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีผู้ที่เข้ามาร่วมทีมค่ะ เพราะว่า2คนมันก็ไม่สามารถจะทำให้2บริษัททั้ง2ฝ่ายนี้ก้าวหน้าไปได้อย่างมากนะคะ ก็ต้องมีตัวละครช้างหยางหลิวเข้ามาด้วย ซึ่งก็เป็นเพื่อนเก่ากันมาอีกค่ะ โลกมันกลมจริงๆนะคะ จากนั้นค่ะทั้ง3คนนี้ทำงานอยู่ในองค์กรใหญ่ๆทั้งนั้นคือบริษัทมันใหญ่ค่ะ และพวกเขาก็ร่วมกันพัฒนาแล้วก็เอาสินค้าของพวกเขานะคะ มาที่เบจิงก็มีค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันก็ไม่ได้จะใกล้ล้มละลายแค่ครั้งเดียว มันก็มีใกล้ล้มละลาย <laughs> คือภาวะเนี่ยมันวิกฤตอยู่ไม่ใช่จะออกง่ายๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของเงินทองแล้วก็การบริหารนะคะ ทีนี้ค่ะก็ต้องได้รับการช่วยเหลือค่ะจากทางฮ่องกง คือทางจีนนี่ทางเบจิงนี่มันใกล้จะล้มละลาย พวกเขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวไปเปิดอีกหนึ่งบริษัทนะคะ จดทะเบียนในฮ่องกง ซึ่งฮ่องกงก็เป็นของประเทศจีนนะคะ ในเรื่องนี้ก็อย่างไรก็ตามค่ะ ทางฮ่องกงมันมี port ที่สามารถ จะทำให้พวกเขาส่งสินค้าได้ คือในนี้เขาเขียนว่าง่ายกว่านะคะ เป็นการร่วมทุนที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นอย่างแท้จริงค่ะ ทีนี้พระเอกนะคะก็พยายามที่จะซื้อค่ะ จะซื้อโรงบริษัทอีกบริษัทหนึ่ง ซึ่งไอ้บริษัทนี้มันก็จะผลิตรถแบบว่ารถ truck รถใหญ่ๆอะนะคะ ซึ่งไอ้บริษัทนี้นะคะ ชื่อว่า Red Star Heavy Truck เนี่ยมันมีตัวละครที่ชื่อว่าหลิวปิง ซึ่งก็เป็นเพื่อนเก่าของเขาอีกเช่นเดียวกัน เป็นผู้ที่ดูแลอยู่นะคะ เป็นเหมือนกับผู้บริหารใหญ่โตอยู่ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คือหยางหลิวเนี่ยไม่ต้องการที่จะให้ทางพระเอกไปร่วมทุนกับหลิวปิง ก็เลยปิดกั้นค่ะ ปิดกั้นพยายามปิดกั้นทำทุกอย่างเลยนะคะ ทีนี้หยางหลิวคิดว่าทางด้านบริษัทนี้นะคะ ไอหันจงกรุ๊ปเนี่ยควรที่จะเป็นใหญ่แค่อันเดียว ไม่ควรที่จะไปร่วมกับบริษัทอื่น แล้วก็ดันบริษัทอื่นๆขึ้นมาใหญ่คู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยแบบว่ามีการเฉือนคมกันตรงนี้แหละค่ะ ทุกคนนะคะ ทุกคนแสดงว่าในรุ่นนี้นะคะ <laughs> เพื่อนๆของพระเอกคือขึ้นมาเป็นผู้บริหารใหญ่โต แล้วก็บริษัทก็ทำธุรกิจคล้ายๆกันก็คือเป็นทางด้านเครื่องกลเนี่ยแหละค่ะ เป็น เรื่องราวของรถยนต์เครื่องกลนะคะแล้วก็มีหลายๆประเภทให้พวกเราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของโรงงานในประเทศจีนกันนะคะเพราะเขาก็ไปถ่ายจริงๆในโรงงานเช่นเดียวกันค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะเรื่องนี้เนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะโชว์ให้กับประชาชนในประเทศของพวกเขาได้เห็นถึงการดำเนินธุรกิจจากใหญ่ๆแล้วก็การที่ส่งออกสินค้าไปต่างประเทศนะคะเพื่อที่จะนำเอาเงินเข้ามาอย่างประเทศจีนแล้วนอกจากนี้แล้วค่ะการพัฒนาทางอุตสาหกรรมของเครื่องยนต์นะคะรวมไปถึงพวกรถบรรทุกพวกรถที่ใช้ในงานหนักๆพบเห็นได้โดยทั่วๆไปเต็มประเทศจีนอยู่เลยค่ะก็เหมือนกับว่ามันเป็นการเปิดตัวที่น่าตื่นเต้นนะคะคือเอาธุรกิจสายนี้ขึ้นมาโชว์ให้ประชาชนของเขาเห็นแล้วละค่ะเอาละค่ะเราก็จะได้เห็นนะคะว่าพระเอกเนี่ยตัวของพระเอกเลยจุดมุ่งหมายของเขาคือต้องการให้จีนเนี่ยคือใหญ่ที่สุดในตลาดการค้าของเครื่องกลเครื่องยนต์เนี่ยคือใหญ่มากคือเป็นอันดับหนึ่งของโลกแต่ว่าณเรื่องราวของความใฝ่ฝันของพระเอกตรงนี้นะคะเขาทำคนเดียวไม่ได้เขาจะต้องมีทีมที่ดีแล้วในความที่เป็นทีมเนี่ยมันก็จะมีบางคนนะคะที่มันไม่ถูกกันแล้วมันก็พยายามที่จะไม่ให้คือมันมีทุกชาติแหละที่แบบว่าคนคนหนึ่งคิดเพื่อชาติแล้วคนคนหนึ่งคิดแค่เพียงแค่บริษัทของตัวเองนะคะซึ่งเรื่องนี้ก็จะถ่ายทอดออกมาให้เราได้เห็นผ่านหน้าจอทีวีค่ะซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นละครที่มีความเข้มข้นมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆชอบในแนวเชือดเฉือนทางธุรกิจแบบนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จในความฝันอันยิ่งใหญ่ที่จะนำพาประเทศไปสู่แบบว่าโลกนะคะอย่างน้อยที่สุดนะคะ export คือไปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จีนต้องเป็นที่หนึ่งอะไรประมาณนี้ดูเรื่องนี้ได้ค่ะ <laughs> เอาละค่ะหวานขอให้ทุกท่านมีความสุขในการเลือกดูซีรีส์นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ